สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีเรื่องของนายหมอระวีนะครับซึ่งตอนนี้อาจจะคาราคาซังถามเรื่องอะไรจ้าโดยตอนนี้ลูกพรรคของพลังธรรมใหม่ซึ่งมีนายระวีอะไรนี้เป็นหัวหน้าพรรคนั้นถามมีเรื่องอะไรรู้สึกว่าตอนนี้จะโดนแอบอ้างนะครับท่านผู้ชมโดยเด็กพลังใหม่ครับท่านบุกร้องเสรีพิสุทธิ์เนี่ยให้ตรวจสอบหมอระวีอ้างยักยอกเงินพรรคนะครับท่านผู้ชมเป็นจำนวนเงินสองล้านหกแสนบาทอะไรประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองครับท่านว่าหมอปัดเศษลอดช่องนี้จะได้เข้ามานี้แล้วก็จะโดนตะเพิดออกไปแบบไม่ได้กลับมาอีกหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะส่วนตอนนี้เรื่องของนายตู้เห่าเป็นอย่างไรบ้างจ้าหลังจากที่เมื่อวานนั้นเนี่ยโดนจับแล้วเป็นอย่างไรก็ได้ทำการลงจากรถผู้ต้องขังมาที่โรงพักนะครับท่านผู้ชมโดยสันสามใบนั้นก็มาเรียกตะโกนไอ้ห่าวไอ้ห่าวแบบนั้นแล้วเขากลับมาหันมาหาไหมไม่นะครับท่านผู้ชมแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าโดยสันทนาเว้ยเฮ้ยพยายามจะไปเยี่ยมนั้นเนี่ยแต่ตู้ห่าวก็บอกว่าโอ้ยไม่อยากเจอไม่อยากเจออะไรประมาณนี้นะครับท้ายก็ไม่ได้พบไม่ได้เจอกันสักทีครับท่านก็ไม่รู้ว่ามันจะมาสอใส่เกลือกอะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชมสำหรับนายสันทนะนี้โอ้ยเกือบจะไปพูดผิดเป็นคนอื่นแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ที่น่าจับตามองอย่างดูเดือดกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยหลายคนประกันตัวตู้ห่าวเจ้าตัวลั่นไม่อยากจะพบไม่อยากจะเจอสันทนะชาวเน็ตแห่สงสัยเนี่ยสันเป็นตัวพาซวยหรือไม่ทำไมตู้ห่าวถึงไม่เหลียวแลอะไรประมาณนี้นะครับโดยได้ออกมาแอคอาร์ตนะครับท่านผู้ชมหลายอย่างกันเลยทีเดียวทำเป็นเก่งอย่างงู้นอย่างนี้สำหรับไอ้สันนี้แล้วเป็นอย่างไรเจอชูวิทย์ดอกแรกกระแทกกลางกระหม่อมเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นผมนั้นคงจะต้องหาปี๊บคุมแล้วครับท่านถามทำไมโอ้ยมาน่าอับอายขายขี้หน้านะแล้วสรุปตอนนี้ไม่ได้นอนคือฤหัสแล้วเว้ยเฮ้ยตู้ห่าวคอตกครับท่านไม่รู้ว่าจะคอตกแบบไหนนะเนี่ยแบบเต้นนกเอี้ยงหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจไอ้ตู้ห่าวคอตกศาลยกคำร้องประกันคืนนี้ได้ไปนอนนอนที่ไหนนอนที่บางขวางนะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะเป็นคุกเปิดคุกปิดเอ่อพิเศษธนพิเศษกรุงเทพนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ว่าคืนนี้นอนคุกนะเนี่ยและไอ้สันขวาเนี่ยไม่ใช่ไอ้สันทนะก็ยังออกมาบอกนะเนี่ยว่าตู้ห่าวเป็นคนดีนะครับท่านผู้ชมอย่างนั้นอย่างนี้แต่แม้กระทั่งที่จะไปเยี่ยมนั้นเขายังไม่ให้เยี่ยมเลยนะเนี่ยบอกว่ายังไม่อยากเจอก็ไม่รู้ไอ้แหลงพือแต่ที่แน่ๆตอนนี้มติกรมตำรวจครับท่านสั่งไล่ออกตำรวจเนี่ยออกจากราชการเก้านายแล้วก็ปลดออกห้านายแล้วก็ช่วงมกราถึงพฤศจิกายนหกห้านี้ถูกไล่ออกไปแล้วจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดรายนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากทางฝากฝั่งของศรีกากีครับท่านก็ต้องติดตามสถานการณ์ทั้งเรื่องของเสรีพิสุทธิ์นะเนี่ยหลังจากไอเด็กพลังธรรมใหม่เนี่ยร้องหมอระวีให้สอบหมอระวีอ้างยักยอกเงินบริจาคพรรคสองล้านกว่าบาทนี้ก็ต้องจับตามองแต่อันนี้ไม่ต้องจับตามองแล้วนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่ม้าอรนภานั้นเนี่ยได้เดินกระแสแบนต่างๆนานานั้นแล้วเป็นอย่างไรจ้าก็ได้ยุติการทำรายการเว้ยเฮ้ยแล้วก็หันไปขายห่อหมกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้นั้นบินไปทำใบหน้าครับท่านหวังจะสวยในวัยหกสิบเจ็ดปีถามที่ไหน เกาหลีเหนือใช่ไหมบอกยังไม่ใช่เว้ยเฮ้ยแต่ว่าเป็นเกาหลีใต้นะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ม้าอรนภาสอจะรวยแล้วเว้ยเฮ้ยโดยม้าอรนภาโผล่ลงนะเนี่ยเอาจริงไล่ฟ้องทัวร์ลงต่างๆนานาจนได้เงินแสนไปแล้วแล้วก็ลั่นยังไม่หยุดแค่นี้ใครคอมเมนต์ให้ดูเงินในกระเป๋าตัวเองดีๆครับท่านโดยม้าอรนภาไม่หวั่นทัวร์ลงเอาจริงไล่ฟ้องทัวร์จนได้เงินแสนลั่นแล้วก็จะไม่หยุดแค่นี้นะครับท่านผู้ชมเอาละเว้ยตอนนี้ก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านหลังจากโดนแบนไปเมื่อสองปีครึ่งนั้นม้าอรนภาก็ได้ออกมาโพสต์นะเนี่ยในโพสต์โพสต์หนึ่งแล้วก็ได้ซัดม็อบว่าเออสลาเอลอย่างงู้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่จับตามองโดนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยถ้าอย่างนั้นการก็เป็นการเตือนครั้งสุดท้ายตอนนี้แล้วกันสำหรับพวกทัวร์ลงเดี๋ยวจะอัญเชิญพญาครุฑไปลงทัวร์บางคนบ้างก็แล้วกันแคปภาพบางคนเก็บเอาไว้หมดแล้วเออจะส่งเจ้าหน้าที่ดำเนินการต่อไปตนไม่รับกระเช้าเข้าไปอยู่ในสังเตแล้วอย่าร้องไห้ก็แล้วกันผมพูดจริงทำจริงทุกครั้งไปเช็คประวัติผมให้ดีเสียก่อนอันนี้ก็อาจจะหมายถึงไอ้ตัวต้นโพสนะครับท่านผู้ชม ขณะเดียวกันม้าอรนภาเว้ยเฮ้ยดาราแสดงชื่อดังนั้นเนี่ยเป็นสลิ่มตัวยงหรือไม่ไม่ได้มีเขียนบอกเว้ยเฮ้ยได้เข้ามาคอมเมนต์สั้นๆว่าเอออะไรวะอ๋อได้เข้ามาคอมเมนต์สั้นๆว่าพี่ม้าเนี่ยก็ได้มาแสนหนึ่งแล้วแล้วก็เดี๋ยวคงได้อีกเรื่อยๆอ่าก็ไปที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้นชาวคณะทัวร์ลงต่างๆนั้นก็บอกว่าอุ้ยกลัวแล้วกลัวแล้วอย่างงู้นอย่างนี้หรือไม่นั้นก็ต้องความอะไรวะแสดงความคิดเห็นด้วยความสุภาพนะครับท่านผู้ชมไม่งั้นท่านอาจที่จะกระกระซังได้หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่น่าติดตามเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้เว้ยเฮ้ยถามมีเรื่องอะไรบอกเนี่ยกำลังเลื่อนหาอยู่โดยตอนนี้หลังจากที่ประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมเมื่อก่อนเอเปกนั้นนักข่าวได้ไปถามเว้ยเฮ้ยความคืบหน้าทางการเมืองเนี่ยจะเอายังไงไอ้ตู่มึงตอบมานะจะไปอยู่พรรคไหนไม่ใช่โอ้ยยังไม่น่าจะมีนะครับท่านผู้ชมโดยประยุทธ์ตอบเนี่ยอยู่พรรคไหนอะไรประมาณนี้ประยุทธ์ก็ทำการโวยเฮ้ยออกมาตอนนั้นโวแปลว่าอะไรจ้าแปลว่าขี้คุยหรือเปล่าไม่แน่ใจโวว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องรอหลังเอเปกจบก่อนนะแล้วจะได้รู้แล้วเป็นอย่างไรบ้างหลังเอเปกจบนักข่าวก็ได้ไปถามประยุทธ์ก็บอกหลังเอเปกจบที่ว่านี้ก็คือว่าปีหน้านะครับท่านผู้ชมที่จะให้คำตอบนี้ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับท่านผู้ชมขนาดมันเข้ามาขอเวลาไม่นานเอ่อเปลี่ยนสันดานอีกเนิ่นนานอะไรของมันว่าเนี่ยเป็นบทเพลงที่มันแต่งขึ้นนะครับท่านผู้ชมขอเวลาอีกแปดปีไม่นานขอเวลาไม่นานอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมสุดท้ายแม่มึงล่อไปแปดปีครับท่านแล้วเป็นอย่างไรจ้าก็ยังไม่ลงจากอำนาจนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าลากมันติดหนังหงอยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นที่จับตามองไว้เฮ้ยโดยทำการจะเสลอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยโดยตู่เปลี่ยนลุคใหม่ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแล้วก็ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นนั่งใหม่ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมเปลี่ยนมาดใหม่อะไรประมาณนี้ไม่หวงตัวเองแล้วอ้าแขนรับชาวบ้านสวมกอดเซลฟี่โอ้ยมึงอย่าสร้างภาพไปประยุทธ์ไอ้อ๋ออ๋อยังยังโอ้ยตายแล้วดีว่าห้ามมือไว้ทันโดยสวมกอดแล้วก็เซลฟี่กับชาวบ้านหยอดหวานว่าอยู่อีกนานอยู่อีกนานนี้แสดงว่ามันยังไม่รีบด่วน ตุยในเร็วๆนี้นะครับท่านผู้ชมหรือไม่นั้นก็น่าจะใช่ครับท่านอันนี้ก็จะอาจจะเป็นการสร้างภาพอีกหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจก่อนเลือกตั้งปีหกสองได้ออกมานั่งอยู่แบบนี้อย่างกับจัสตินทรูโดนะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่รู้ว่าจะแหลงผือดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้รู้แล้วครับท่านปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผู้ชมขายดีอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทควบคู่ขนานมากับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลูกหยีกวนแล้วก็ลูกหยีฉาบนะครับท่านผู้ชมหายไปไหนแล้วไม่รู้อ่อนเหลืออยู่หน่อยเดียวครับท่านสาเหตุคือเอาไปกินมากเกินไปนะครับท่านผู้ชมมันเลยลดก็ติดต่อกันเข้ามาได้ส่วนอันนี้ปลากรอบสมุนไพรนะครับท่านผู้ชมขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับท่านก็อร่อยอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมฟันไม่หลุดอาจจะหยุดไม่ได้กันเลยทีเดียวสำหรับปลานี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สั่งกันเข้ามารวมถึงเสื้อโนสลิมลอดช่องสี่ร้อยบาทพร้อมส่งครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนอกจากขอบคุณแล้วก็ขอบคุณอย่างงามๆนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผู้ติดตามของเรานั้นครบ สามแสน ซับเป็นไปที่เรียบร้อยเฮ้ย สามแสน เสียงนี่จะมีคุณภาพมากกว่าของเสรีวงษ์มณฑาหรือเปล่าวะเนี่ยที่เมื่อช่วงนาตาปีเสรีวงษ์มณฑาเคยออกมาบอกเนี่ยสามแสนเสียงของกรุงเทพมีคุณภาพมากกว่าต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ สามแสน เสียงของนายเสรีนั้นยังมีจริงหรือไม่นั้นไม่แน่ใจแต่ว่าของผมนี้ YouTube เป็นประจักษ์พยานได้นะครับท่านผู้ชมเปิดเข้าไปดูได้เลยครับท่านคนติดตาม สามแสน กว่าแล้วนั้นก็ไม่น่าจะเชื่อว่าจะถึงวันนี้เร็วอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยไม่นึกไม่ฝันกันเลยทีเดียวขอบคุณอย่างสุดล้นครับท่านก็ต้องติดตามสถานการณ์เรื่อยๆส่วนตอนนี้มาอีกแล้วเว้ยนายสุชาติชมกลิ่นนะครับท่านผู้ชมยิ้มชาวเน็ตถามยิ้มหาอ๋อไม่ใช่ยิ้มขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องบินไปเพชรบูรณ์หลังโพสต์ทิ้งประวิตรไว้เฮ้ยแล้วก็ขอตามประยุทธ์ไปอืม ตอนแรกประวิตรกับประยุทธ์นี่ก็ออกมาบอกนะครับท่านผู้ชมบอกว่ามีสิ่งเดียวที่จะพากเราไปได้คืออะไรคือความตายนะครับท่านผู้ชมแต่สองตัวนี้นะรู้สึกว่ายังอยู่ดีเว้ยเฮ้ยก็เป็นที่น่าจับตามองว่านายสุชาติชมกลิ่นแล้วก็นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์นั้นซึ่งเป็นสายของประยุทธ์หรือเปล่านี่ก็น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดไม่มีประยุทธ์แล้วก็บีพุทธิพงศ์ปุณกันนั้นไม่โดนคดีกปปสลอดช่องไปซะก่อนนั้นไอ้พวกนี้คงไม่มีปัญญาได้ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีอีกแน่นอนกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้กระแสภูมิใจไทยนั้นก็มาแรงอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวทั้งในภาคใต้แล้วก็ภาคหลายๆภาคนะเนี่ยเฮ้ยแล้วแบบนี้ประชาธิปัตย์จะทำอย่างไรวะเนี่ยหลังจากคุยโม้คุยโตเฮ้ยบอกว่าพรรคเราเนี่ยเป็นสถาบันเก่าแก่แล้วก็ไอ้พวกที่ลาออกไปนั่นก็คือพวกสสสอบตกอะไรนะครับท่านผู้ชมเป็นพวกขี้แพ้อะไรทำนองนี้เฮ้ยผมก็ไปย้อนกลับมานะครับท่านผู้ชมสมัยเมื่ออดีตชาติเลยสมัครสุนทรเวชแต่ก่อนก็เคยอยู่ประชาธิปัตย์แล้วยังไงจ๊ะแล้วก็ลาออกมาสร้างพรรคประชากรไทยส่งผลให้ปีนั้นนะครับไม่ทราบว่าปียี่ห้าเออสองห้าสองสองสองหนึ่งอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแล้วมันเป็นอย่างไรเฮ้ยประชาธิปัตย์ได้สสที่เดียวนะครับท่านผู้ชมในกรุงเทพศูนย์พันเปี้ยนเขียนกันเลยทีเดียวรอบที่ผ่านมานี่ก็เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมมี แทบจะไม่ได้สสในกรุงเทพกันเลยทีเดียวครับท่านก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือแต่ที่แน่ๆนายเสรีวงษ์มณฑาครับท่านผู้ไปไม่สุดสักวงการนะครับท่านผู้ชมตอนเป็นมาอาจารย์มหาวิทยาลัยนั้นก็ได้เป็นแค่คณาจารย์หรือว่าอะไรสักอย่างนี่แต่ว่าไม่ได้ขึ้นเป็นอธิบดีนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนั้นก็ได้ทำการเชียร์ประยุทธ์อย่างไม่หยุดยั้งครับท่านโดยเป็นศาสตราจารย์นี้ก็ไม่ได้เป็นนะครับท่านผู้ชมชีวิตมันขึ้นขึ้นกลางๆเหลือเกินได้เป็นแค่รองศาสตราจารย์อย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็มีความเชี่ยวชาญถามเชี่ยวชาญทางไหนวะไอ้ตลาดห้าสิบหกสิบปีหรือไม่ไม่ใช่เว้ยเฮ้ยเรื่องการประชาสัมพันธ์นะครับท่านผู้ชมเอวารสารศาสตร์สื่อผสมอะไรนี่ผมก็มานั่งนึกนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยระดับคนมีอะไรวะเนี่ยเป็นครูสอนเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เฮ้ยแล้วทำไมพอมาโพสอะไรแต่ละทีนี้มันเหมือนกับว่าไม่มีราคาเลยนะก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆเสรีวงษ์มณฑามาอีกแล้วทำนายอนาคตประยุทธ์เนี่ยพร้อมฟันธง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเนี่ยจะมีคนตามประยุทธ์มาอีกเยอะเลยเนี่ยสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยจะมาตามอีกแน่นอนโดยพรรคที่จะมาเยอะนี้ก็คงจะมาจากพลังประชารัฐแล้วก็ประชาธิปัตย์จะมากกว่าพรรคอื่นเพราะว่าพรรคอื่นเขาไม่เอาเขาบอกขายไม่ออกขายออกแต่ขี้หน้าไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมอ่านได้ฟังว่าอย่าไปพูดแล้วก็ที่มาจากพลังประชารัฐน่าจะเป็นการตามประยุทธ์มาอ่าแล้วก็จากประชาธิปัตย์ก็น่าจะเป็นการตามประยุทธ์มาพร้อมกับนายพีรพันธ์นะครับท่านผู้ชมโดยบอกว่าหากได้สสดาวฤกษ์แต่ว่าไม่ใช่มาดามเดียนะครับท่านผู้ชมพี่เดียของผมนั้นย้ายไปประชาธิปัตย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าได้สสดาวฤกษ์มีโอกาสชนะเลือกตั้งมากพอไอ้ตู่ก็ได้ได้เป็นนายกอีกสมัยโอ้ยไม่ออกสักทีไอ้เวรนี่อีกอ้ออ้อโอ้ยตายแล้วเมื่อกี้ความในใจแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเต็มวาระแต่ เอฟ ซี ของประยุทธ์ก็อยากให้อยู่ต่อมึงคิดกันยังไงวะเนี่ยอยากให้ตู่อยู่ตลอดแปดปีที่ผ่านมาแล้วก็โวว่าเนี่ยผลงานการประชุมเอเปกที่ประเทศไทยได้ทำเนี่ยได้อะไรมากมายตรงไหนวะทำให้รวมไทยสร้างชาติหาเสียงได้อย่างหนักแน่นอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเขาเป็นประโยชน์บอกเล่าลอยไปเข้าหูใครนั้นอย่าไปอ่านดีกว่าครับท่านอ้าปากสำหรับแบบนี้นั้นอ้าปากไปก็ยิ่งเมื่อยนะครับท่านผู้ชมนักการตลาด สี่ห้าสิบ ปีโอ้โหถ้ามึงวางแผนการตลาดได้แค่นี้นี่แนะนำให้ลาออกไปทำงานอย่างอื่นจะดีกว่าหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆไอ้สันขวานนี่ไม่ใช่โอ้ยโทษโทษไอ้สันทนะมึงฟังทางนี้ก่อนโดยสันทนะโผล่ลงพักยานาวารอรับตู้ห่าวชาวจีนเอี่ยวผับจีนหลิงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยังได้บอกว่าเนี่ยตู้ห่าวไม่ได้เกี่ยวอะไรกับยาเสพติดนะเนี่ยยืนยันว่าเป็นคนดีแล้วก็สุดท้ายจะไปขอเยี่ยมบนห้องขังนั้นเจ้าตัวก็ไม่ให้เยี่ยมนะบอกเอ้ยกูไม่พบเว้ยเฮ้ยสันทนะไม่ทราบว่ากลัวหรือเปล่าถามกลัวเรื่องอะไรไม่ใช่กลัวว่าอิทธิพลอะไรนะครับท่านผู้ชมกลัวว่าเข้าแก๊งไหนนั้นหัวหน้าจะบรรลัยหมดทุกรายหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีแต่ที่แน่ๆต้องกันไว้ก่อนเลยเฮ้ยเผื่อนายสันทนะจะมาตีกินนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ไปบุกกระทรวงยุติธรรมสองทีสามทีอะไรประมาณนี้เขาส่งผลให้ร้อยไอ้ว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรักษ์เลขารัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยลั่นอย่าใช้กระทรวงยุติธรรมเป็นพื้นที่สงครามน้ำลายแล้วก็ยืนยันสันทนะยังไม่เคยยื่นหนังสือให้ตรวจสอบครับท่านแล้วก็บอกว่าอย่ามาตีกินนะเว้ยเฮ้ยอย่ามาแอบอ้างอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวครับท่านโดยแฉไม่หยุดยั้งนะเนี่ยแฉสันทนะไม่มีอะไรมาเลยครับท่านไอ้เลยที่มัน หิ้วสามสี่ใบนั้นคืออะไรใบกระท่อมหรือไม่ไม่น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมอันนี้ไบทูเดย์ส่งเข้าประกวดเนี่ยแฉสันทนะไม่มีอะไรมาเลยแล้วก็อย่ามาอ้างว่ายื่นหนังสือที่กระทรวงยุติธรรมแล้วนะเดี๋ยวจะมีเรื่องอ๋อเดี๋ยวจะมีเรื่องนั้นเติมให้ครับท่านว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรักษ์เลขารัฐมนตรียุติธรรมเผยสันทนะไม่ได้เอาหลักฐานมาให้แล้วก็อย่าอ้างว่ามายื่นแล้วนะครับอืมเรื่องมันก็เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีแล้วเนี่ยว่าสันทนะนั้นเออจะไอ้นั้นได้หรือเปล่าโดยถ้าเกิดสมมุติว่าว่าที่ร้อยตรีนี้ของกระทรวงยุติธรรมนี้ไม่ออกมาบอกนี้นะครับท่านผู้ชมสันทนะก็จะได้อาจจะได้ทำการบอกแบบนู้นนะเนี่ยแบบไหนเนี่ยผมไปยื่นมาแล้วอย่างงู้นผมไปยื่นมาแล้วอย่างนี้หรือเปล่าทั้งนี้ไม่มีการยื่นนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้ยังอ่วมอยู่นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยสันทนะทำไมไม่ประกันตัวตู้ห่าววะเนี่ยโดยตอนนี้ไร้คนประกันตู้ห่าวแล้วก็เจ้าตัวเผยไม่อยากจะพบจะเจอสันทนะอีกนะครับท่านผู้ชมอุ้ยตายแล้วตายแล้วทำไมเป็นแบบนี้นะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านเฮ้ยสันทนะมึงอย่าเพิ่งยิ้มเนี่ยเอาเงินไปประกันในตู้ห่าวสักทีสิเว้ยเฮ้ยไปช่วยเขาหน่อยไหนบอกว่าเขาเป็นคนดีซึ่งผมก็เชื่อนะว่าเป็นคนดีแต่ว่าดีด้านไหนนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านอันนี้ก็ต้องตอบแบบนี้ไว้ก่อนนะครับอืมก็วุ่นวายวกวนนี่ลุงตุงนางสังขยาไม่อยู่ยั้งส่วนเมื่อวานนี้ทัวร์ลงกระหน่ำลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวถามทัวร์ลงใครจ้านายเสรีวงษ์มณฑาเว้ยเฮ้ยคนเดียวคนเดิมเลยนะครับท่านผู้ชมออกมาแซะชัชชาตินะเนี่ยจัดงานวิ่งก็จัดได้ต่ำกว่าอบตอะไรอีกอบจอะไรทำนองนี้เฮ้ยแล้วอบจมันจะจัดใหญ่กว่านี้มันจะมีปัญหาอะไรมากหรือเปล่าว่าไอ้เสรีก็ไม่อาจแน่ใจเว้ยเฮ้ยโดยสลิมเสรีวงษ์มณเท่าเฮ้ยไม่ใช่โอ้ยตายแล้วตาฝาดวงมนทาเนี่ยถามคนที่เลือกชัชชาติเนี่ยสำนึกหรือยังทำทัวร์ลงยับไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมบอกมีปากไว้เนี่ยเก็บปากไว้กินข้าวดีกว่าด้านสันทนะก็หงอยครับท่านเจอชูวิทย์ท้าชนนะเนี่ยที่ไหนอีกแล้วจ้า วี สอง นะครับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เกือบจะโอลวนโอลเวงกันอีกแล้วนะเนี่ยเมื่อวานเมื่อวานซืนนี้ถามที่ไหนอ่ามีอยู่ที่เดียวครับท่านที่สภานั้นสรุปคือสันทนะก็ยังคงปอดแหกไม่หยุดยั้งหรือเปล่าตามที่ประชาชนบอกมานี้ก็ไม่รู้เหมือนกันด้วยเฮ้ยแต่ทั้งเรื่องของนายเสรีเนี่ยก็ส่งผลให้ทัวร์ลงดาราสลิมไม่หยุดยั้งเลยเว้ยเฮ้ยหลังไอ้เสรีถามคนที่เลือกชัชชาติเข้ามาเป็นผู้ว่าเนี่ยตอนนี้เข็ดหรือยังสำนึกบ้างไหมไม่มีผลงานอะไรวันๆเอาแต่เต้นทำชาวเน็ตเดือดเว้ยเฮ้ยเจอต่อกลับไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมบอกมีปากนะก็เก็บปากไว้กินข้าวดีกว่าจะมาอ้าปากเรื่องแบบนี้แล้วผัวลุงข้างบ้านนะครับท่านผู้ชมป้าผัวลุงข้างบ้านผมเข้าไปถามป้าถามป้ามีอะไรป้าถามมีอะไรบอกว่าเนี่ยผมก็ถามกลับไปทำไมลุงเขาอายุยืนป้าเขาบอกคำเดียวผมกระจ่างเลยนะครับท่านผู้ชมป้าเขาบอกว่าอ๋อลุงอายุยืนเพราะว่าลุงเขาไม่ไปสอใส่เกือกเรื่องชาวบ้านครับท่านอันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะครับท่านผู้ชมแค่เอามาเรียบเรียงแถลงเรียนไขเบื้องต้นส่วนไอ้ตู้ห่าวก็ขอตกเข้าคุกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนตอนนี้ส่งมาจากเรื่องเล่าเช้านี้แฉธรรมนัสเอี่ยวเครื่องบินตู้ห่าวหรือไม่เออต้องเติมหรือไม่ไปด้วยชูวิทย์เปิดชื่อกมลวิสิทธิ์เอ้ไม่ใช่ชูวิทย์เปิดชื่อธรรมนัสเอี่ยวเครื่องบินตู้ห่าวหรือเปล่าเออแล้วก็แฉมีตัวการ พาไปพบคนชอบสะสมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่เรามักจะใช้ดูเวลากันนั้นโดยตอนนี้ขณะนี้นี่นี่เวลาก็ผ่านมาเนอพอสมควรแล้วนะครับท่านผู้ชมส่วนประยุทธ์ก็ยังอมพนำครับท่านโกหกยาวหรือไม่ไม่แน่ใจโดยเสรีพิสุทธิ์ก็จะรอดูดสสยึดประเทศอะไรประมาณนี้เอาเป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าพรรคที่ไอตู่ไปอยู่ใหม่นี้ซึ่งปูชนียบุคคลนั่นอย่าลืมว่าคือไอโบ้เสกสกลนะครับท่านผู้ชมมันจะได้สสถึงยี่สิบห้าเสียงหรือไม่เฮ้ยบางคนก็ปรามาสนะเนี่ยแต่ผมเดาว่าน่าจะได้ประมาณยี่สิบห้าถึงห้าสิบนี้หรือถ้าเกิดต่ำกว่านั้นก็คงจะไม่ถึงเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าแต่ละตัวนั้นมีแต่สสสอบตกก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านวุ่นวายวกวนไปหมดเลยส่วนตอนนี้ม้าอรนภาอย่าเพิ่งยิ้มไอ้พวกที่ไปทัวร์ลงคุณม้าอรนภานะเนี่ยเขาเป็นคนดีนะผมอยากจะไปอุดหนุนห่อหมกเขาแต่อุดหนุนไม่ทันถามทำไมไม่ทันไม่รู้เหมือนกันว่าได้ข่าวว่าปิดร้านไปเที่ยวต่างประเทศอยู่นะครับท่านผู้ชมไปทำหน้าใหม่ก็เอาจริงไล่ฟ้องคนทัวร์ลงเว้ยเฮ้ยจนได้เงินเป็นแสนแล้วจะไม่หยุดแค่นี้ลั่นว่าใครคอมเมนต์ดูเงินในกระเป๋าให้ดีๆนะครับท่านผู้ชมส่วนผมนั้นก็ไม่ต้องดูครับท่านเพราะตังค์ไม่ค่อยมีเศรษฐกิจดีแต่ไม่ค่อยมีจะแดกครับท่านส่วนอันนี้คืออะไรจ้าต้องเอามาโชว์หน่อยครับท่านเมื่อคืนนี้ลองกินดูแล้วหยุดไม่ได้กันเลยทีเดียวนะเนี่ยอันนี้ก็คือดิซิตอินทผลัมนะครับท่านผู้ชมหากสนใจก็สั่งกันเข้ามาได้ครับท่านมีทุกอย่างยกเว้นอย่างที่ไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็จึงเป็นกระแสข่าวที่เรียบเรียงมาแถลงเบื้องต้นหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน